เหมือนเดิม เราฮาครับในสนามนี้นะ สิ่งที่ผมพูดไป ใบแดงไม่มีนาฬิกาก็ให้แล้ว นั่นเฮ้ย ใครขับเนี่ย
ธรรมดามี3ตัวไม่ใช่เหรอทหารอ่ะ
โอ้ย2ตัว
ไปขายซูชิไป
ส่งไปใต้ไม่กลับมาเลย
ขายซูชิอะพี่
ใหม่เขาบอกให้พี่ไปขายซูชิ
ถ่ายวิดีโอยัง
แล้วมันเนี่ยจะพอลงกลางไหมเนี่ย
ลวกเลยลวกไปปุ๊บปุ๊บ
มาดูโบกขามือผู้ชมหน่อย
โอ้โหแล้วทหารบินเครื่องบิน ทำผลเทียมเลยนะ
โอ้โห
จะปล่อยยังไงยังสงสัยอยู่
จะไปพูดไปสั่งเขาดูจังหวะ
เอาถ่ายให้ดีด้วยนะ
แล้วกระดกขึ้น
มันดูเหมือนมีควันไหลออกมาป่ะ
ปล่อยยังไง
น่าจะมอเตอร์ควันขึ้นอ่ะทุกข้าง
<laughs>
ต้องซิกแซกครับ
เอ้ย
ขวาซ้ายขวา
แรงเดี๋ยวมันเก็บไกล
อันนี้ไปนู่น
พี่ปัญญานี่ก็ซนเนาะ
ขวาเยอะๆครับไปอีกครับไปอีก
เกษียณไปแล้วยังซนอยู่งั้นเนี่ย
ขวาไปเลยขวาไปเลย
เลี้ยงแตงโมแล้วยังซนอยู่เนี่ย
ธง90เลยพี่เลย
เอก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 มันสูงมันสูง
เอกนี่เลยไปขวาอีก
ขวาเลยขวาเลยขวาเอกขวาเอก
โอ้โห
เอาเลย
ไม่ถ่ายคนรุ่นบ้าง
โอ้โหเฮ้ยอะไรปิวไปด้วยน่ะ
ไม่ได้โมได้มองเครื่องบินไปไหน
โอ้ยถึงไหนวะน่ะ
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเอาเครื่องบินเกี่ยวกลับมาเอาเครื่องบินเกี่ยวกลับมา
นี่เหรอ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
พี่ปัญญานี่ก็ดื้อซนจริงๆทำอะไรแปลกๆมา
ตอนนี้แหละบ้าน
โอ้ยบ้านนั่นแหละ
บ้านจะสันแหละดูแลลมแรง
แถมตุ๊กตาไปตัวหนึ่ง
ลงแล้วลงแล้ว
ชมเขียวเลยตัดเลยตัดเลยชมตัดแล้วปีนกันชมเขียว
เครื่องบินจะไปด้วยอ่ะ
โอ้โหเอาเก็บได้อันเดียวเอาเก็บได้อันเดียว เอาเก็บได้อันเดียว
นาที่เดิมไปถึงหลอกตรงเนี้ย
น่าจะที่เดียวกับอาลองลงอ่ะ
อย่าเข้าในป่าโกกเด้อ
ไม่ถึงไม่ถึงโอเค
โอ้โหเอา
อยู่
ไปมือปืน
ต่อไปเดี๋ยวไม่เพราะลมมันแรง
พี่เก็บแค่ไหนมือปืน
โอ้โห
ลมมันทำไมไปอย่างนั้น
ใช่ที่ผมบอก
เขาเป็นไงพี่ปัญญาครับวันนี้ลมแรง
ลมแรง
โอ้โห
ลมแรงมากเลย
ว่าสำแดงว่า ผู้กองปัญญาเนี่ยนะเกษียณไปเลี้ยงหลานก็อย่างนี้เป็นโมนะ พี่เขานั่งคิดว่าจะทำอะไรหาวะ
โอเค ขอบคุณครับ